วันนี้เราก็จะมา react Mark Tuan จาก GOT7 <laughs> ก็จากที่หลายคนขอมานะคะ ในคลิปแจ็คสันหวังใช่ไหมแจ็คสันแวงเนี่ย ก็ขอให้ react Mark Tuan นะคะ วันนี้ก็มา react Mark Tuan กันเนาะโอเค เริ่มเลย
Hey guys, my name is Mark and I'm from GOT7.
โอเค เมื่อกี้มันเบาไปนิดนึงเนาะ เดี๋ยวตัดให้ดูนะคะ ตอนที่เขาพูดชัดๆนะคะ ก็คือเขาเวลาเขาพูดชื่อเขาเนี่ยมันจะไม่ใช่อะไร ไม่ใช่มาร์คมาร์คนี้นะไม่ใช่มาร์ค แต่มันจะมีแบบสำเนียงอเมริกันนะคะ เขาจะม้วนลิ้นเข้าไปข้างในลึกๆนะคะ มันจะออกว่าประมาณว่า Mark Mark นะคะ แล้วตัว K ก็ต้องมี k ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปเรียกเขานะคะ เวลาไปคอนเสิร์ตหรือไปรับที่สนามบินเนี่ย พูดมาร์คมาร์คมาร์คเขาอาจจะไม่หันก็ได้นะ ต้องพูดว่าอะไร Mark Mark <laughs> ลองดูลองดู
It's just been really crazy, like just traveling around and just doing a bunch of interviews and like shows that like we've just been watching.
Right.
I've been watching like since I was like little. But
Right.
โอเค เอาแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยว react พิธีกรก่อน <laughs> พิธีกรถ้าเราสังเกตดูดีๆคือภาษาอังกฤษเวลาที่เราจะแบบว่ารับทราบเวลาใครพูดใช่ไหม เราไม่รู้จะพูดอะไรใช่ป่ะ เราสามารถพูดว่า nice ได้ เวลาเขาพูดอะไรมาปั๊บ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 แล้วก็ nice nice wow nice wow <laughs> ประมาณเนี้ยใช้ได้นะใช้ได้ แล้วเมื่อกี้มีคำหนึ่งที่ชอบตอนที่มาออกเสียงนะคะ ก็คือคำว่า interview นะคะ interview เนี่ยแปลว่าสัมภาษณ์นะคะ แล้วเวลาที่เขาออกเสียงเนี่ยคำว่า view เนี่ยมันไม่ใช่ view view นี้นะไม่ใช่วอลแหวน แต่ว่าเอาฟันบนเนี่ยกัดปากล่างนิดนึง แล้วก็พูดออกมามีเสียงยอยักษ์เล็ก ๆ มันจะยากหน่อยแต่ลองฝึกดูนะคะ interview interview view view แล้วมันจะไม่ใช่สระอิวแต่มันจะออกสระอูมากกว่า interview interview เหมือนกับ interview interview นะคะ เดี๋ยวลองฟังมาอีกทีหนึ่ง
Interviews and like
Right.
interview ได้ยินไหม interview โอเค ฟังไหม
doing a bunch of interviews and like
interview นะคะ interview โอเค ดูต่อเนาะ
And why it was important to name it this.
It's our third album, and we decided to name it Present You.
โอเค so it's the third album third album นะคะ third album คำว่า album ก็ออกเสียงว่า album ไม่ใช่อัลบั้มอัลบั้มนี้จะเป็น album third album สองพยางค์ We decided to name it Present You นะคะถ้าเราสังเกตดูดีๆเนี่ยคำว่า decide มันมี ed ใช่ป่ะ เวลาออกเสียงเป็นอะไร เป็น it เป็นเสียงสระอีนะคะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้มาก็พูดเลย decided พวกเราเนี่ยตัดสินใจว่าจะ name it present you นะคะถ้าเราสังเกตดูดีๆคำว่า name กับคำว่า it มันมีการเชื่อมเสียงเว้ยเขาไม่ได้พูดแค่ว่า name it แต่ก็พูดว่า name it name it นะคะ name เนี่ยแปลว่าชื่อก็ได้หรือแปลว่าการตั้งชื่อก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในนี้นะคะ Mark นะคะเขาก็พูดว่าเราตัดสินใจที่จะตั้งชื่อให้มันว่า present you โอเค ลองฟังดูอีกทีหนึ่ง
It's our third album, and we decided to name it Present You.
Because so we just got off our world tour.
คำว่า got off เนี่ยแปลเหมือนกับคล้ายๆว่าเราอยู่บนยานพาหนะอย่างหนึ่งนะคะเช่นอาจจะอยู่บนรถอยู่บนเครื่องบินหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วเรา got off ก็คือออกมา และอันนี้เนี่ยเดาว่าน่าจะเปรียบเทียบคล้ายๆกับว่าเพิ่งออกมาจากการทัวร์ซึ่งการทัวร์ก็จะต้องมียานพาหนะถูกไหมจะเป็นรถบัสเป็นเครื่องบินเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะเขาก็เลยใช้คำว่า got off นะคะ got off our world tour นะคะมาร์คเนี่ยลองฟังดูดีก็สำเนียงอเมริกันเลยนะคะ ก็สามารถเลียนแบบได้เลยคำว่าทัวร์เนี่ยมันก็ไม่ใช่สระอัวแบบนี้ไม่ใช่ทัวร์ทัวร์แต่เป็นอะไรเป็นสระโอแล้วก็ม้วนลิ้นเข้าไปลองฟังดูดี world tour world tour tour แล้วก็ม้วนลิ้นพูดโทแล้วก็ม้วนลิ้น tour tour ได้ยินไหมลองฟังดูลองฟังมาร์ค
So we just got off our world tour.
World tour world tour โอเค
And so it's our first time in Europe, our first time in South America too. So
โอเค first time in Europe first time in South America เป็นครั้งแรกในยุโรปเป็นครั้งแรกใน <laughs> อเมริกาใต้นะคะ first time in Europe นะคะไม่ใช่ยุโรปยุโรปแต่ว่าตัว R เนี่ยเป็นตัว R Mark เนี่ยชัดมากโดยเฉพาะชื่อของตัวเองนะ <laughs> Mark คำว่า Europe เห็นไหม Europe Europe มันจะออกกึ่งสระอูสระอนิดหน่อย มันจะไม่สระโอชัดๆ เหมือนกับภาษาไทยนะคะ Europe โอเค
We just felt all of the love and support our fans.
Yeah.
I would say I feel kind of awkward sometimes.
Yeah, you feel awkward.
Yeah.
Well, I would say I feel kind of awkward นะคะคำว่า awkward เนี่ยจริงๆก็ไม่มีคำแปลตรงๆเป็นภาษาไทยนะ awkward มันคืออาการที่แบบว่าทำตัวไม่ถูกอะเช่นสมมติว่าเราไปคุยกับใครที่เราชอบมากๆเนี่ยแล้วเราก็แบบเออเออพอพูดแล้วเออพี่แบบเออยังไงดีอะไรเนี่ยมันมีการแบบเออเออเราไม่รู้จะพูดอะไรต่อใช่ไหมอันนี้คือ awkward นะคะการ awkward คือการทำตัวไม่ถูก หรือเวลาที่เราแบบเข้าไปในลิฟต์อะแล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะพูดสวัสดีเขาดีไหมวะเราจะยกมือไหว้ไหมวะเราจะกดลิฟต์เราจะถามเขาดีไหมว่าเขาจะไปชั้นไหนอะไรเงี้ยเนี่ยนะคะนี่คือการ awkward โอเค
This is really hard because we're really honest,
모르는
like to our fans, so they know everything. Like we open up to them a lot.
공개 안 하는 거는 뭐 사람들이 모르는 거.
모를 것 같은데.
Anything new in your life, Mark?
Anyone new in your life?
No, just our fans. <laughs> I got something they might not know.
Okay.
โอเคเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าเขาก็ทำสิ่งเหล่านี้นะคะ เพื่ออะไร เพื่อเอาแฟนก็คือแฟนคลับของเขานะคะ แล้วก็คนก็จะไม่ค่อยรู้จักเรื่องของมาร์คต้วนมากมายเท่าไหร่ยกเว้นว่าแฟนคลับ We are really honest to our fan นะคะ ก็คือ honest เนี่ยจะแปลว่าซื่อสัตย์ใช่ไหมก็คือเราซื่อสัตย์กับแฟนๆมากคำนี้เนี่ยมีตัว h ข้างหน้านะคะ แต่ว่าเราจะไม่อ่านว่า honest นะ เราจะอ่านเป็นเสียงออ่างแทนก็คือคำว่า honest นะคะ honest แต่เอาจริงๆนะสังเกตอะมาร์คต้วนเวลาที่ไอเนี่ยที่ไปให้สัมภาษณ์หรืออะไรเงี้ยจะค่อนข้างเงียบจะเงียบๆมากเลย ทั้งๆที่เป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษเก่งที่สุดในวงนะ แต่แบบว่าไม่ค่อยพูดซะงั้นซะงั้น โอเค
To us, because without our fans, I don't think that we would even be able to come here to the Today Show today too.
โอเค เขาบอกว่า without our fans we wouldn't be able to come to the show today too ประมาณนั้นไม่รู้จะพูดจำถูกว่าไม่รู้นะ แต่ว่าดูสงสัยได้ดูมาหลาย interview แล้วนะ มาร์คต้วนนี่บทบาทเขาในวงนี้คือการขอบคุณแฟนๆหรือเปล่า <laughs> เขาน่าจะมีเตรียมไว้เนาะแบบว่าคนนี้คนนี้ตอบสัมภาษณ์อันนี้ คนนี้ตอบสัมภาษณ์เป็นอันนี้ แล้วปิดท้ายด้วยมาร์คต้วนขอบคุณแฟนๆอะไรอย่างงี้ป่ะเพราะว่าดูแต่ละอันเนี่ยคือขอบคุณแฟนๆหมดเลยนะ โอเคคำที่น่าสนใจเมื่อกี้นะคะ ก็คือคำว่า without นะคำนี้เนี่ยถ้า with เฉยๆแปลว่าอะไรแปลว่ากับ แต่ถ้า without แปลว่าปราศจากคือไม่มีสิ่งนั้นนะคะเมื่อกี้มาร์คต้วนบอกอะไร without our fans ก็คือถ้าไม่มีแฟนๆ ไม่มีแฟนคลับนะคะคำว่า without เนี่ยไม่ใช่ออกว่า without without งี้นะ ถ้าเราออกว่า without นี่คือไปวิดน้ำเลยนะ <laughs> ถ้าออก without เนี่ยชาวต่างชาติจะฟังไม่ออกนะคะ เราต้องพูดแล้วเอาลิ้นออกมา without without นะคะเหมือนที่มาร์คพูดเมื่อกี้นะคะ without our fans โอเค เดี๋ยวลองฟังมาร์คพูดใหม่เนาะ
Because without our fans,
Without our fans
I don't think that we would even be able to come here to the Today Show today too.
Okay, I don't think we would even be able to come here to the show today too. คำที่น่าสนใจในนี้นะคะก็คือคำว่า able นะคะบางคนก็สงสัยว่าคำว่า able เนี่ยแปลว่าสามารถใช่ไหมเขาบอกว่าถ้าไม่มีแฟนๆเนี่ยเขาอาจจะไม่สามารถที่จะมาออกรายการนี้ได้เออนะคะคำว่า able เนี่ยแปลว่าสามารถคำว่า can ก็แปลว่าสามารถ แต่ใช้แตกต่างกันยังไงนะคะคำว่า can เนี่ยคือเราใช้กับประธานได้เลย เช่น I can นะ เช่น I can sing I can sing ก็คือฉันร้องเพลงได้ ฉันสามารถร้องเพลงได้ แต่ถ้าเราใช้ able เนี่ยมันจะต้องมี am หรือมันจะต้องมี verb to be อ่ะ เช่นในนี้ที่เมื่อกี้มาร์คพูดเนี่ยก็มีคำว่า be ใช่ไหมเดี๋ยวใส่คลิปแยกไว้ให้เนาะติน่าเคยสอนเรื่องการใช้ verb to be ไว้ให้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาคร่าวๆก่อน ถ้าเราจะใช้คำว่า able ที่แปลว่าสามารถเนี่ยเราจะพูดว่า I'm able to จุดๆ I'm able to sing ฉันสามารถร้องเพลงได้ จะมีค่าเท่ากับ I can sing นะคะ I can sing เหมือนกันเลย อันนี้เขาก็ใช้คำว่า able โอเค
So we have a special bond with them.
It's different.
We have a special bond with them นะคะก็คือเราทำไมมีspecial bond ก็เหมือนกับความผูกพันที่พิเศษนะคะ special bond นะคะคำว่า special เนี่ยก็ไม่ใช่ special special ที่ได้การออกเสียงหลายคำเลยเนี่ย แต่ก็พูดว่าอะไร special เป็นสระโออีกแล้วนะ แล้วมีลอลิงตรงข้างท้าย special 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 นะ ถ้าใครยังออกเสียงไม่ได้เนี่ย ก็ให้พูด special special แล้วก็พูดเร็วๆไป ถอนเสียงลอลิงออกไป กลายเป็น special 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 bond โอเค ลองฟังมาร์กดูอีกทีหนึ่ง
So we have a special bond with them.
It's
We have a special bond with them นะคะมักจะพูดเร็วนิดนึงเนาะ แต่ว่าก็เพราะว่าเขาชินนะเนาะ ปกติคนอเมริกัน ถ้าเป็นเจ้าของภาษาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะพูดเร็วอยู่แล้ว แล้วก็ความเร็วนี้นะจริงๆ คือความเร็วปกตินะ คือไม่ได้เร็วมากอะไรเงี้ย จะมีฝรั่งที่พูดเร็วกว่านี้มาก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 แต่มาร์กก็โอเค ไม่ได้เร็วแบบเวอร์นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะใครฝึกฟังภาษาอังกฤษนะคะ ก็ลองฝึกฟังมาร์คต้วนดูก็ได้นะคะ เป็นเจ้าของภาษาที่แบบที่พูดเบาๆ soft ๆนะ <laughs> มีความ soft ๆมีความพูดเบาๆ soft ๆเนาะแล้วก็ติน่านะคะจะมา react ทุกๆวันอาทิตย์ตอนเที่ยงนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากให้ติน่า react ใครนะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ข้างใต้เลย โอเค แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ สามารถกดไลค์แล้วก็ subscribe ได้ที่ TiNathan Channel นะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ